สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Napat Channel วันนี้กิ๊กจะมายืดวอลลุ่มลอนเกาหลีให้เพื่อนๆชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มตัดผมกันค่ะ ตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นนะคะ อยากได้ลอนเยอะๆก็ฟาร่าสูงๆ อยากได้ลอนน้อยๆก็ฟาร่าต่ำๆนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับการตัดผมของช่างด้วยนะคะ เมื่อได้ทรงผมที่ต้องการแล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกหรือชิปวี่เป็นการชะล้างสารเคมีที่ตกค้างและช่วยเปิดเกล็ดผมค่ะ จากนั้นรองพื้นด้วยทรีทเมนต์โปรบนเมดหรือทรีทเมนต์เชื่อมปะทะแกนผมนะคะ โดยไม่ต้องล้างออกค่ะ วันนี้กิ๊กจะใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรปานกลางถุงสีม่วงนะคะ ผสมเชื่อมพันธะแกนผมโมเดิร์นเพก เอ หนึ่งฝาค่ะ เชื่อมพันธะก็จะเป็นตัวช่วยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ผมช็อตนะคะ ผมปานกลางเราจะลงน้ำยาทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะเมื่อครบเวลาเรามาเช็คความยืดหยุ่นของผมกันค่ะ ถ้าผมยืดหยุ่นเต็มที่แล้วก็นำลูกค้าไปสระผมได้เลยค่ะ สระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็บำรุงเชื่อมพันธะแกนผมที่เตียงสระค่ะ ใช้เชื่อมพันธะแกนผมโมเดิร์นพิก เอ หนึ่งฝากับน้ำอุ่น เก้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แช่ปลายผมทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ค่ะ เป็นตัวคืนสภาพเส้นผมให้กลับมาแข็งแรงนะคะ จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดแล้วเป่าให้แห้งสนิทกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการม้วนลอนนะคะ นำปลายผมจุ่มน้ำอุ่น จากนั้นฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อน หวีให้เรียบ ดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงาค่ะ ขนาดแกนที่กิ๊กใช้นะคะ สิบหก สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ ค่ะ ลอนเกาหลีเราจะจุ่มน้ำสูงนิดนึงนะคะ ผมปานกลางจะตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเดินไฟ สามสิบ นาที เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วนำแกนออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการลงน้ำยาโกกนะคะ กิ๊กจะใช้น้ำยาโกกแบบนั้นฉีดไปให้ทั่วทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ลูกค้าท่านนี้โคนผมตรงอยู่แล้วนะคะ เราจะไม่ได้ยืดโคนนะคะ จะดัดแค่ปลายผมค่ะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลานะคะ จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวกหรือเชฟวี่เป็นการ สระบำรุงนะคะ และจากนั้นก็บำรุงต่อด้วยสปาเคราตินของสามบวกหรือเชฟวี่ จากนั้นก็นำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ เมื่อผมเริ่มแห้งสนิทให้เราใส่ argan oil ที่ปลายผมค่ะ ตัวนี้นะคะจะลดความชี้ฟูของลอนและทำให้ลอนกระชับค่ะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดวอลลุ่มลอนเกาหลีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ